เดี๋ยวนะ เราทำคลิปไปขนาดนี้แล้ว อันนี้เพิ่งเล่นถึง day ที่2อันเนี่ยโถอ่ะโอเค เข้ามา login สักหน่อยนะครับ โอ้ได้อาหารโอ้อาหารเราไม่จำกัดแล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเรามี passive ในการผลิตอาหารนะกลับมาดูคลิปเก่าได้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ เราเดินทางกันเรื่อยๆ ไม่ใช่อะไรตอนนี้คือบ่าย 2เพิ่งตื่นมาดูอันนี้หน่อย เผื่อจะได้ตัวแบบ exclusive ตัวสุดท้าย <laughs> ฝันสูงไปนิดนึงเอาอันนี้ก็ได้ครับเฮ้ยเดี๋ยวมัน ผมไม่เอาแล้วดีกว่า เดี๋ยวเงินไม่พอ เดี๋ยวเงินปะการังไม่พอนี่มีอยู่แค่10,000เดียวเอง ไม่รู้ว่าฟาร์มยังไงนะ <laughs> ผมก็เล่นไปเรื่อยๆนั่นแหละทำไมมี10,000เนี่ยวัดมันมาจากไหนครับเนี่ยโอเคร้านค้าก็มีหมดแล้วมีแล้วเฮ้ยที่จับไฟอ่ะที่จับไฟโหดไหมเนี่ยอ๋อผมได้จากอันนี้แน่เลยทุกคนเนี่ย ผมซื้อมาได้ปะการังฟรี โอเค ไม่ใช่ฟรีเสีย Robux อ่ะวันนี้อยากเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเพราะว่าอยากจะไประดับโลกแต่ว่าเรามาหาข้อมูลเพิ่มกันดีกว่า โอ้ย ระดับโลกเริ่มอันนี้ละเริ่มลดลง เราเนี่ยต้องสัก 200,000 120,000นะทุกคนนะ จะได้ติดแบบ1 ล้านเปอร์เซ็นต์นะ203,000 204,000 205,000อะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งถ้าเราเลย 25,000 เมตรเนี่ยเราก็จะไม่สามารถติด top โลกได้นะ เพราะว่าเกิดใหม่ด้วย Robux ไม่ได้นะครับ <laughs> ก็คือต้องเล่นห้ามพลาดนั่นเอง เราคือผมเนี่ยอยากได้อันอื่นบ้างนะสำหรับที่จับนะครับ เราจะได้มาดูนะครับว่าอันไหนเนี่ยมันเก่งสุดนะ ซึ่งอ่ะมาเปิดกันหน่อยไหมเพราะว่า วันนี้นะครับเป็นเจ้าตัวนี้แทนที่จะเป็น 2%ครับทุกคนเขาเปลี่ยนแล้วนะ ผมได้อันนี้มาแล้วเนี่ยครับอันไหนเก่งกว่าอันนี้ผมว่าไม่รู้นะแต่ว่า rainbow นี้น่าจะสุดหรือเปล่าเนี่ยต้องลองดูเนาะโอเค ดูก่อนว่า gem เนี่ยทำอะไรได้อีกไหมถ้าไม่ได้แล้วก็เปิดหา lasso เอานะทุกคนนะ เออมีไหมมีไหมทำอะไรได้อีกไหมอ่ะซื้อของก่อนอันนี้อาหารถึงจะไม่จำกัดแล้วโอ๊ยลืมให้อาหารเจ้าพวกตัวเล็กตัวน้อยเลย เราต้องเก็บเงิน 25 ล้านนะถึงจะได้ให้อาหารอัตโนมัติ แต่ว่าโอ้โหยังเงินไม่พอ เออต้อง AFK เกมนี้สักวันสองวันแล้วอันนี้ผมลืมเลยนะครับ หลับเพลินไปหน่อย เล่น Steal a Brainrot หลับไปเลยโอเค ไม่เป็นไร อาหารเดี๋ยวค่อยว่ากัน late game นะ ตอนนี้คือต้นเกมอยู่ หาเงินแป๊บหนึ่ง ส่วนเจ้าตัวนี้นี่ Phoenix อ๋อ Phoenix เป็นตัว exclusive เราไม่สามารถฟาร์มแบบนี้ได้ คือมันมีระดับอยู่นะทุกคนนะ เอาล่ะผมจะเริ่มลึกเลยนะครับ <laughs> ข้อมูลเริ่มลึกเลยนะใครที่งงๆนะทุกคนนะกลับไปดูคลิปเก่ากันนะครับ มีอยู่ 3 คลิปนะทุกคนนะเแนะนำให้กลับไปดูกันเรื่อยๆนะทุกคนจะได้เข้าใจเกมนี้เกมนี้สนุกนะครับนี่ไง ระดับ shiny ขึ้นไปใช่ไหมไม่ใช่ exclusive exclusive ไม่ได้สักตัวเลยเนี่ย <laughs> นี่ตัวอะไรเนี่ยซาวานินจานะฮะคุณยังไม่เคยได้รับยูซาวะสวาน่าครับ วัด <laughs> นี่ตัวอะไรเดี๋ยวทุกคนเป็นตัว secret อะเอาง่ายสวาน่าคือแบบ map ทะเลทรายอ่ะเฮ้ยมัน map แรกเลยเนี่ยใครได้นี่คือโอ้โหดวงดีเนี่ยไม่บอกด้วย เป็นตัวลับครับ โอ้โหอยากได้ยังเลย ต้องเล่นบ่อยๆ index ต่อ shiny เนี่ยก็คือแบบไม่มีในร้านค้าต้องจับใหม่เรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเจอได้ตรงไม่บอกอ่ะ ไม่บอกอ๋อ jungle ฮะ jungle น่ะเพื่อนมีเจ้าตัวนี้ไอตัวนี้คือตัวที่หายากสุดใน map 3ครับตัวหายากสุดใน map 3เนาะโอเคแล้วนี่ล่ะแมมมอสไอแมมมอสนี่ต้องหาในmap 3 map หนาวอันนี้ map 4 White Shark เฮ้ยเราเคยเจอแล้วแต่ว่าผมไม่เคยเก็บหรือเปล่าไม่รู้เลยนี่ อันนี้ฮะ Golden Lion what <laughs> Golden Lion มันเก่งกว่า lion นะโอ้เขาบอกว่าจะวิ่งไวขึ้นนะครับเวลาเรากินนะครับ สัตว์เนี่ยไป10ตัวบนนั้นเนี่ย stack infinity นะครับแต่ว่าถ้า reset หรือตายเนี่ยก็จะเปลี่ยนอ๋อ โอ้ lion เก่งแล้ว golden lion นี่คืออะไรเนี่ย <laughs> ระดับสูงกว่าเขาบอกว่าเขาจะ slow นะครับฮะ slow ระยะของสัตว์เลี้ยงนี่ใน15ระยะเอ้ยดีนะเวลาเราแซงได้แต่ว่ามันก็จะไม่ดีเหมือนกันเวลาแบบทำให้คนอื่น slow แล้วเราเผลอไปกัดเขาแล้วก็มาอีกตัวแล้วก็เรากัดไม่ทันเนี่ย cooldown มันไม่ทันนะครับ slow 20% เลย ทำแบบอัตโนมัตินะครับเวลาอยู่ใกล้ๆโอเคส่วนกินทุกๆ10ตัวเนี่ยจะทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะครับ stack infinity เหมือนเดิมว้า <laughs> มันก็ทำให้ slow แล้วมันอาจจะเล่นยากขึ้นหรือเปล่าอันนี้ต้องไปพิจารณานะต้องเอาไปเล่นดูแต่ว่ายังไม่มีนะโอเคงานในนี้อะไร Frozen Rampage นะครับ Feed Ground in the Ring แล้วก็ทำให้ศัตรูเดินช้าลง อาจจะทำลายนะครับ Destroy ต้นไม้และหินWithout slow down นะครับ cooldown 15 วิเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมว่ามันต้องทำลายอะไรสักอย่างหนึ่งได้แน่นอน15 วิตุ้มตุ้มตุ้มก็คล้ายๆกับเจ้าตัวนี้นะออก้าออก้าโอเคโอเคน่าจะประมาณนี้น่าจะประมาณนี้งั้นวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสุ่มเจ้าตัวนี้สักหน่อยเลโซนะครับแล้วก็เดี๋ยวหาเลโซใหม่แล้วก็จะใช้เลโซนั้นแบบลองเล่นอีกเทคนิคนึงนะครับคลิปนี้อาจจะยังไม่ระดับโลกนะทุกคนมันยากน่าจะต้องเล่นแบบติดต่อ3ชั่วโมงติดนะครับโดยที่ไม่แพ้ถึงจะติดระดับโลกได้แต่ว่าเรามาหาเจ้าตัวนี้กันหน่อยนี่คือSpectral Lasso นะครับอยากได้ Lasso ใหม่นะแล้วก็เล่นแต่ Lasso คือกระโดดรัวๆทุกคนเพราะว่าการกระโดดรัวๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเล่นไวไปไวนะครับอ่ะลองดูเทคนิคที่ผมคิดขึ้นมา ครับผมได้อะไร <laughs> อันนี้ซ้ำมา4อันแล้วเนี่ยแล้วก็ Crystal Lasso อ๋อมีพื้นที่ไม่พอตกใจ Lasso เอามาขายหน่อยอ่ะรอบท้ายในการสุ่ม Lasso ชุบ มาแต่เกลือโอ้โหหน้าตามืดเลยอ่ะสุ่มทีละหนึ่งไม่มีรถอะไรนะครับสุ่มไปเลย โอ้โหไม่มาให้ผมเลยโอ้โหไม่มาเลยครับไม่มาอะไรเลยโอ้น่าจะมืดโอเค gem ก็ต้องเติมเพิ่มใช่ไหม gem store เดี๋ยวดูสิ gem อุ้ย gem เป็นหมื่นอยู่นะเนี่ยได้เป็นหมื่นโอ้ราคาก็แพงอยู่แต่ว่าถ้าเติมตรงนี้เติมตรงนี้จะได้ทีละ500 gem นะครับ199โอ้โห109นี่250ตรงนี้คุ้มกว่านะทุกคนนะเราไปอ่ะยังไงเราก็มี lasso ที่แกร่งที่สุดแล้วนะครับก็คือเจ้า rainbow เนาะอ่ะเราใช้เจ้า rainbow ไหมครับ อันนี้คริสตัลให้แค่แบบระยะโอ้โห <laughs> rainbow คือแบบโกงอ่ะอันเนี้ย rainbow นี่คือโกงอ่ะโอเคเยี่ยมเลยงั้นเรา play สักหน่อยเอาเจ้า สิงโตสิงโตเอาเฮ้ยสิงโตผมขายทิ้งไปแล้วลาก่อนสิงโตเอ้าสิงโตเอาอยู่ในมือโทษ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 เอาไปอยู่ในสัตว์เลี้ยงก่อน phoenix นี่มีเพียบเลย อ่ะเอาสิงโตไปเล่นหน่อยครับทุกคน ไปแต่ว่าเราจะทิ้งเขาตั้งแต่แรกเลยนะ <laughs> เพราะเราจะลองเล่นแต่ lasso ดูนะครับโอเคมาแล้วครับไป ping เนี่ยไหม100 กว่าทุกคนโอ้โห ping หนักมากเล่นยากนะเนี่ยดู control ไม่ค่อยได้ <laughs> ตอนนี้คืออ่ะเราจะเล่นแต่ lasso เนี่ยครับทุกคนอุ้ยมัน control ไม่ค่อยได้จริงนะเนี่ยดูโอ้ ping หนักมากเลยไม่เป็นไร ไม่เป็นไรก็แย่แล้วมันเป็นนะเนี่ยโอ้ ขยับไป นี่แม้ lasso มันไวนะครับทุกคนคือเมตรมันจะขึ้นไวมากๆนะครับแล้วก็ระดับโลกเนี่ยเล่นกันก็ได้นะเทคนิคนี้นะครับนี่ นะครับก็ถือว่าเยี่ยมยอดยอดเยี่ยม มัน ping ไงทุกคนทำไงให้ไม่ ping ดีโอเคเด้งไปเรื่อยๆครับ มาจับตัวใหม่จับตัวใหม่ให้หมดมาฉลามนี่สามารถกัดได้นะทุกคนนะถือว่าใช้ได้นะตัวโกงเลยแหละนะครับใช้งานได้เลยนะครับ late game โอเคเอาอีกตัวนึงครับจับสัตว์ใหม่นะทุกคนต้องรีเกมนะครับเพราะว่า ping มันเยอะเกินไปนะเล่นไม่ได้เกมนี้ แต่ว่าก็ยังพอจับสัตว์เลี้ยงใหม่ๆได้อยู่นะครับเดี๋ยวทุกคนดู <laughs> มันจับเนี่ยกว่าจะขึ้นขี่หลังนี่คือเลยไปเกือบ1 เมตรนะครับ <laughs> พอเดี๋ยวถ้าสมมุติเล่นไกลๆเนี่ยโอ้นิดเดียวก็พลาดนิดเดียวคือแพ้เลยนะ เอ้ยออก้ามาเฉยเลยโอ้โหทำลายทางให้ข้างหน้าด้วยขอบคุณมาก แต่ว่าออก้าที่เจอก็ดีนะเขาทำลายทางให้อะทุกคนอ๋อหายไปละนึกว่ามีไม่จำกัดนะถ้ามีตลอดนี่คือ เหมือนเป็น <laughs> บอดี้การ์ด <laughs> ปูนี่หวาดเสียวนะ แต่ก็ต้องจับน้องให้ได้โอ้โหโอ้โหปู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  <laughs> ปูเอ้ยสิงโตเกิดเฉยเมื่อกี้เรามีแล้วเนี่ยสิ ไม่เอาอะเอาตัวที่เพิ่งมากับเรา สิงโตอย่างเก่งเลยคนเนี่ยกัดเล่นหน่อยอ่ะเฮ้ยจะปูลาก่อนสิงโตเราจะเก็บตัวให้ครบนะเพราะว่า มันเป็นข้อมูลในการที่เราจะขึ้น top โลกได้ อุ้ยแต่ว่าเกมนี้ <laughs> ping เท่าเดิมเดี๋ยวค่อยเล่นกันตอนค่ำนะทุกคนนะจริงๆคลิปนี้ผมกะจะมาเล่น top โลกนี่แหละนะครับให้สักแสนเมตรแต่ว่าโอ้โห ping ขนาดนี้เดี๋ยวรอตอนเย็นๆก็ได้มืดๆก็ได้นะทุกคนนะมันไม่ได้ตอนนี้มันเล่นยากเกินแล้วนี่ทำไมมัน slow ขนาดนี้เนี่ยเจ้าวานนี้แกทำให้ทุกคน slow ใช่ไหมเนี่ย โอเค แหวนไปตัวอื่นก็ได้ครับไปตัวอื่นก็ได้ครับเอ้ยฉลามนี่เก่งนะทุกคนนะ มันเทียบพอๆกับสิงโตเลยทุกคนสำหรับฉลามนะเนี่ย เนี่ยงับได้ งับสักตัวสิเนี่ยทุกคนแต่ว่า cooldown นานกว่านะ หาอีกหาตัวใหม่ในนี้น่าจะเหลือแค่ตัว 1% แล้วนะครับที่ผมยังไม่มีโอ้เจ้าช้างยังไม่ได้เก็บช้าง ช้างมาหน่อยมา เฮ้ยขี่ช้างได้ม้าลาย zebra แล้วตายเลยโว้ map โอเค อันนี้ ขาช้างเมื่อกี้ ช้างมีกี่ชีวิตอะทุกคนโอ้เนี่ยช้างทำลายทุกสิ่งทุกอย่างใช่ไหมเราจะได้รู้นะครับ ความสามารถช้างเนี่ยเป็นแบบไหนนะฮะ โอเค ส่วน ocean นี่ครบครบเกลี้ยงเคียงครบนะครับ แล้วก็นี่ก็ขาด1%นะครับ อ๋อเขาจะสามารถทำลายอะไรก็ได้เลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ แต่ว่าต้องอยู่ใน biome น้ำแข็งนะทุกคนนะ ซึ่งถ้าทำลาย3อันเนี่ยภายใน 6 วิเนี่ยเขาจะมี dash สั้นๆ โอเค ตอนนี้เราก็รู้ครบหมดเรียบร้อยนะครับ มีครบหมดแล้วทุก map นะครับ ทุกอัน ยกเว้นช้าง <laughs> ไปจับช้างแป๊บหนึ่ง โอ้โห รอบนี้ได้ 240 ping โอ้น้ำตาจะร่วงเลย ช้างอยู่ข้างหน้า ไปเลย ความ ping ping ขนาดนี้เป็นของคุณนะ เออ ช้าง เออ ping ขนาดนี้ เดี๋ยวลองชนดูก่อนนะครับ เฮ้ย เอาโกรธเฉย เอาอย่าโกรธอย่าโกรธช้างใจเย็น ช้างใจเย็นได้สิงโตเฉย สิงโตอยู่นั่น ช้างช้างชน เอา อ๋อชนสิ่งของ ชนชน เออพัง โอ้โห cooldown 15 วิ อ๋อ แบบนี้นี่เอง ก็คือ <laughs> ช้างเนี่ยเขาเก่งสายแบบชนสิ่งของ สิงโตสายคนปัดหน้า ผมว่าสายคนปัดหน้ายังไงก็ดีกว่า มีคนปัดหน้าเป็นล้านคน นะครับ จริง ๆ นะ ช้างไม่เก่งเลยชนปุ๊บ ปั๊มปั๊ม ว้าวเอ้ย ก็ใช้ได้นะทุกคนเอ้ยใช่ใช่ย่อยใช่ย่อย นี่เก่งอยู่ เก็บไว้พิจารณานะครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเค โอ้ Mutation Ocean มาครับ ซึ่งจริงๆนะเจ้าตัวนี้ lion ของเราเนี่ยตัวที่เก่งสุดนะครับเขาก็ติด Ocean เรียบร้อยนะทุกคน ซึ่ง <laughs> อย่างบ้าคลั่งเลย แต่ว่าไม่รู้นะว่าเทพยังไงนะ พวก mutation พวกนี้อาจจะได้ให้เงินเยอะขึ้นเนาะ เอออาจจะนะ ครบ ครบอาคาร1%ตัวหนึ่ง และครบครับผม ประมาณนี้ เรามาดู HP กันหน่อยแล้วกัน แต่ละตัวเป็นยังไงบ้างนะ Ostrich 1 HP Zebra 1 HP แน่นอน มาเรียนรู้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวไประดับโลกกัน Buffalo 1 HP Elephant 2 HP ดิ Elephant และ2 HP และโอเค Giraffe 1 HP <laughs> โอ้โห อย่าหาขี่ใครนะ ไอหมวดทะเลทรายเนี่ย น่าจะมืดเอา2 HP นะครับ โอเคประมาณนี้มี2 HP อยู่ 2 ตัว ไม่เก่งเลย ไม่ต้องอ่านความสามารถเลยนะ อ่ะ อันนี้งู1 HP อันนี้วิ่งไว ไม่เก่งไม่เก่ง Toucan โอ้โห1 HP ไม่มีความสามารถ Tiger 2 HP อันนี้เห็นไหมผมใช้บ่อยมาก Tiger เนี่ยความสามารถอะไรนะเมื่อกี้วิ่งไวๆแล้วแต่ ถือว่าเป็นทางผ่านได้นี่งับคนได้2 HP แน่นอนโอเคมีหิน1 HP เนี่ย2ตัวที่เหลือ2 HP หมดเลยนะครับโอ้ทำลายของเหมือนเจ้าช้างนะนี้ แต่ cooldown นานกว่าช้างอะไรเนี่ยแต่วิ่งไวนะโอเค2 map เรียนรู้ map ที่3อันนี้1 HP แน่นอนอันนี้ก็น่าจะ1 HP นั่นไงแพนกวิน1 HP วิ่งไวโอ้โหตัวนี้ก็1 HP หมีนี่หมีเปลี่ยนได้นะทุกคนนะหมี หมี มี cooldown 20 วิทำลายสิ่งของเมื่อกี้2 HP 2ตัวนะทุกคนนะ โอเคอันนี้ทำลายยับเลยเก่งมากอยากได้จังส่วนอันนี้1 HP อันนี้ก็1 HP หมดแน่นอนเราได้รู้นะทุกคนนะเขาเรียกว่าดูไว้ก่อนเต่าก็1 HP 1 HP หมดเลยแถวบนปู1 HP เหมือนกันไม่มี passive shark 2 HP นี่ shark เก่งมาก shark เก่งมากๆเจ้าตัวนี้2 HP โอเคอ่ะครบครับทุกคนผมดูครบแล้วนะ ความรู้อัดเข้าหัวแล้วตอนนี้ที่เหลือก็แค่ฝีมือกับ ping <laughs> อย่าให้ ping หนักเกินไปก็พอโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับทุกคนครบเรียบร้อยนะนี่ขาดตัวนี้ตัวเดียว ส่วนพวกตัว Exclusive อะไรอย่างนี้นะครับต้องไปเล่นอย่างเดียวถึงเราจะได้นะครับอ่ะโอเคงั้นคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจมอะไรหมดแล้วลาโซ่ก็คือสุดแล้วนะ rainbow น่าจะสุดแล้วอันอื่นก็อาจจะแบบกระโดดแรงขึ้นวงน้อยลงอะไรอย่างนี้นะไม่รู้นะครับว่าผมจะติด top โลกได้ไหมไม่การันตีไม่สัญญาแล้วกันแต่ว่าจะพยายามนะครับโอเคงั้นไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับข้อมูลครบทุกอย่าง see you ครับ